สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเนกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเนจะพาทุกท่านนะคะ มาชมผลงานนะคะที่ออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในล่าสุดของ HDR Creation ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ Life in the Garden บ้านฉางค่ะ ซึ่งตัวท้ายบ้านนะคะก็จะเป็นท้ายบ้านแฝดค่ะ โดยลูกค้านะคะได้ให้คอนเซปต์นะคะในการตกแต่งภายในนะคะ ก็คือน้อยแต่มากค่ะทำยังไงถึงจะใช้งานฟังก์ชันบ้านนะคะ ได้คุ้มค่าแล้วก็เต็มพื้นที่ที่สุดค่ะ ซึ่งสไตล์นะคะที่เราเลือกใช้นะคะ เราเลือกใช้เป็นสไตล์นะคะมูจิมินิมอลค่ะ คือการเลือกใช้นะคะเป็นโทนสีเดียวกันทั้งบ้านค่ะ แล้วก็เลือกใช้ไม้นะคะ ไปในโทนสีสว่างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ห้องนั่งเล่นกันเลยนะคะ ตัวห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะเลือกใช้นะคะ เป็นงานกุผนังชั้นวางทีวีนะคะ โดย เพิ่มลูกเล่นนะคะ โดยการเล่นระแนงนะคะ แล้วก็เจาะร่องค่ะ แล้วก็จะมีชั้นลอยนะคะ ไว้สำหรับวางของโชว์นะคะ หรือจะวางพระพุทธรูปสำหรับบูชาก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัวตู้ลิ้นชักนะคะ ก็จะเป็นแบบติดลอยนะคะ เพื่อจะได้ทำความสะอาดทางด้านล่างได้อย่างง่ายนะคะ แล้วก็สามารถวางทีวีนะคะ ได้สูงสุดนะคะ ถึงขนาด 60 นิ้วเลยค่ะ ถัดมามุมข้างกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของมินิบาร์เล็กๆค่ะ ใช้นะคะสำหรับส่งอาหารนะคะ วางอาหารนะคะ เพื่อเตรียมเสิร์ฟในการรับประทานอาหารมื้อใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ชั้นโล่งนะคะ ไว้สำหรับวางของใช้นะคะ หรือว่าวางของโชว์ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโซนห้องครัวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือโซนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะทางโครงการนะคะก็ไม่ได้ให้ห้องนะคะที่มีไซส์ใหญ่มากทำให้ทาง interior นะคะต้องมีการออกแบบเพื่อให้เรานะคะสามารถใช้งานแล้วก็สามารถเก็บของได้ทุกจุดของห้องค่ะ โดยเลือกออกแบบนะคะให้เป็นครัวในรูปแบบของตัว I สองฝั่งค่ะ ทางฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นครัวนะคะ เป็นมุมของการประกอบอาหารค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยโซนเตาแก๊สนะคะ แล้วก็จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ แล้วก็เว้นที่ไว้นะคะสำหรับหั่นผัก หรือว่าอาจจะเป็นการเตรียมวัตถุดิบในการประกอบอาหารค่ะ ตู้ใต้นี้นะคะก็จะมีตู้ลิ้นชักนะคะ ไว้สำหรับเก็บจานชามค่ะ หรือว่าตรงนี้นะคะก็จะเว้นไว้นะคะ เพื่อใส่เป็นช่องของเตาแก๊สค่ะ ตู้ด้านบนนะคะก็จะเลือกใช้นะคะเป็นลามิเนตสีครีมนะคะ ที่เป็นครีมที่ให้ความรู้สึกน่ารักค่ะ คือผสมสีชมพูลงไปด้วยนะคะ ตู้บนก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ฟังก์ชันก็จะมีการแบ่งช่องนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถซื้อ fitting นะคะ มาติดตั้งเองได้ด้วยค่ะ ค่ะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้สูงค่ะ ซึ่งไว้นะคะสำหรับเก็บของเก็บ snack นะคะ หรือว่าเก็บพวกเครื่องปรุงก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะแล้วก็เว้นช่องมาให้พอดีนะคะสำหรับใส่ไมโครเวฟค่ะ ด้านล่างก็สามารถใส่ของได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็จะมีลิ้นชักนะคะ ขนาด 9 ใบนะคะ สามารถเก็บจานชามช้อนได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ตัวด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ใช้เป็น top หินแกรนิตค่ะ ก็จะมีการเพิ่มลวดลายให้หินนะคะ เพื่อให้ห้องนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะด้านบนนะคะก็จะประกอบไปด้วยห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ ในห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ภายในห้องนอนเล็กนะคะ ทั้ง2ห้องนะคะก็จะเหมือนกันค่ะ แตกต่างกันที่ขนาดเตียงนะคะ ห้องนอนนี้นะคะจะเป็นขนาดเตียง 3.5 ฟุต ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ก็จะได้เตียงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือ 5 ฟุตค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะประกอบไปด้วยเตียง built-in แล้วก็จะเป็นโต๊ะบาร์แบบนี้นะคะ ไว้สำหรับนั่งทำการบ้านนั่งทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะใช้งานเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นบานเลื่อนสไลด์แบบนี้เลยค่ะ ภายในตู้นะคะก็จะมีตู้ลิ้นชักนะคะ ไว้สำหรับใส่ผ้าพับค่ะ นี่เลย ค่ะและนี่นะคะก็คือโซนห้องนอนใหญ่นะคะ หรือ Master Bedroom เดี๋ยวเพื่อนตามเนทมาชมกันเลยนะคะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับโซนโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ซึ่งตัวโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นตู้สูงนะคะ เป็นหน้าบานกระจกใสค่ะ ไว้สำหรับใส่กระเป๋านะคะ หรือว่าเป็นของโชว์ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวกระจกเงานะคะ ก็ได้มีการกุนะคะ เป็นกระจกเงาแบบเต็มพื้นที่ของผนังนะคะ แล้วก็จะมีตัวโต๊ะค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถใช้งานนะคะ ได้ทั้งตัวตู้ลิ้นชักนะคะ แล้วก็วางของด้านบนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวตามนี้มาชมกันเลยค่ะ ว่าจะมีฟังก์ชันการใช้งานแบบไหนนะคะ ตามมาเลย ตัวตู้เสื้อผ้านะคะก็จะมีการเลือกออกแบบนะคะ เป็นแบบบานสไลด์ค่ะ เพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็ตัวบานนะคะได้ถูกแบ่งเป็น 4 บาน ภายในตู้นะคะก็จะมีการแบ่งนะคะ เป็นราวแขวนบนนะคะ แล้วก็เป็นลิ้นชักล่างนะคะ เพื่อจะได้ใช้งานทั้งผ้าพับแล้วก็ผ้าแขวนค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีการแบ่งฟังก์ชันนะคะ เป็นแบบ ชั้นนะคะ วางของค่ะ เผื่อลูกค้านะคะอยากจะวางกระเป๋าเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะวางผ้าขนหนูผ้านวมค่ะ ภายในตู้นะคะก็จะซ่อนไฟ LED สี warm white นะคะ เพื่อจะได้เพิ่มมิติให้กับตัวตู้ค่ะถัดมามุมข้างๆกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของเตียง built-in ค่ะ ซึ่งตัวเตียง built-in ชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นเตียงนะคะ ขนาดใหญ่ถึง 6 ฟุตเลยค่ะ ก็จะมีตู้ข้างเตียง2ข้างนะคะ ไว้สำหรับเก็บของหรือว่าวางโคมไฟค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นลอยนะคะ ไว้สำหรับวางทีวีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพาชมผลงานในวันนี้ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีไอเดียในการตกแต่งบ้าน สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาได้ที่ HDR Creation ตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลระยองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกท่านไปชมที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ